ถ้าเราไม่เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของเรานะ่ะเราจะไปต่อเราจะวางแผนต่อนี่คือยากมาก อยากจะเริ่มเก็บเงินออมเงินนะครับ แต่รายได้ไม่แน่นอนนะครับ ให้ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ คืออยากจะบอกว่าคนที่รายได้ไม่แน่นอน มันจะมีความรู้สึกว่าเก็บเงินยาก เพราะว่ารายได้ไม่คงที่ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ารายจ่ายเนี่ยมันคงที่ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ค่าน้ำค่าบ้าน ค่าไฟ หรือไม่บางคนเนี่ยมีผ่อนรถผ่อนบ้าน ค่าเรียนของลูกค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยหลายๆคนนะครับเข้ามาปรึกษาผมว่าคนที่มีรายได้ไม่แน่นอนเนี่ยคนที่ไม่ได้ทำงานประจำพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ ขายของตามตลาดเนี่ยเขาจะเก็บเงินได้ยังไงเขาจะออมเงินได้ยังไงทั้งๆที่มีรายจ่ายเนี่ยรอจ่ายเยอะแยะเลย แต่เป็นรายจ่ายที่มันคงที่รายรับมาที่เราได้มาเนี่ยคือได้มาแบบไม่แน่นอน แต่ที่สำคัญก็คือว่ารายจ่ายเนี่ยมันแน่นอนมันคงที่ เรารู้อยู่แล้วว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟผ่อนบ้านผ่อนรถบางคนมีบัตรเครดิตสินเชื่อ หรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับเป็นหนี้นอกระบบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกัน อยากจะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการออมเงินน่ะต่อให้รายได้ไม่แน่นอนก็ตามนะครับ ฟังดีๆนะครับ ต่อให้รายได้ไม่แน่นอนก็ตามนะครับ คุณก็สามารถเก็บเงินได้เหมือนกัน ตอนที่ผมทำเป็นเอเจนต์ช่วงแรกๆผมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมีหนี้สินเยอะมากเลยใช่ไหมครับประมาณครึ่งแสน แต่ทีนี้คือเราจะสามารถจัดการได้ยังไง มันเป็นมันเป็นหนี้ที่เราต้องจ่ายทุกๆเดือนทุกๆเดือนอยู่แล้วอะแต่รายรับของเราน่ะเงินเดือนของเราน่ะรายได้ของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ทำงานประจำผมทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เป็นเอเจนต์แล้วแต่ละเดือนมันก็ได้ไม่เท่ากันด้วย แต่บางเดือนก็มีมากหน่อยก็โอเค คือมันก็หายใจได้คล่องเหมือนกัน ถ้าเดือนไหนแบบเราเรามีมากใช่ไหมครับแต่ประเด็นคือเดือนที่มันมีน้อยนี่แหละ แล้วรายจ่ายของเรานี่คือแบบโคตรเยอะเลยทำยังไง วิธีการของผมก็คือว่าอันดับแรกนะครับ ให้เราเนี่ยทำรายรับรายจ่ายก่อน ผมเนี่ยทำรายรับรายจ่าย แต่เอาจริงไหมครับ การทำรายรับรายจ่าย หรือว่าทำงบการเงินส่วนบุคคลของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่อยากทำอ่ะ เอาจริงๆนะมันไม่อยากทำเพราะว่าเราไม่อยากจะเห็นสภาพการเงินของเราจริงๆอ่ะ เราไม่ยอมรับความจริงไง เราไม่อยากเห็นเงินที่เราเป็นหนี้ เราไม่อยากเห็นหนี้สินที่เราสร้างขึ้นมา แต่ความเป็นจริงก็คือว่ามันก็คือเพราะเรานี่แหละที่เราแบบทำมันขึ้นมา ดังนั้นแล้วนะครับผมให้จดรายรับรายจ่ายแล้วก็ทำงบการเงิน ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายคงที่ มีหนี้สินอะไรบ้าง หนี้สินผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วทั้งก้อนน่ะเป็นเท่าไหร่ทำมาให้รายละเอียดเลย แล้วรายรับของเราเนี่ยได้มาจากช่องทางไหนบ้าง อันนี้คุณก็ต้องทำผมก็ทำเหมือนกัน รายรับรายจ่ายเนี่ยตั้งใจทำจริงๆนะครับ ใช้เวลาแค่สามเดือนเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมการใช้เงินยังไง ถ้าคนที่ยังไม่อยากจะเริ่มปรับค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับ อาจจะเริ่มจากรายรับรายจ่ายก่อนก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งสำคัญของรายรับรายจ่ายนะครับ ถ้าหากว่าคุณได้ทำมันเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้มันก็คือว่าคุณจะได้เห็นตัวเองว่าเราเนี่ยใช้เงินตรงไหนไปบ้าง เรามีรายรับตรงไหนไปบ้าง แบบละเอียดเลยไม่ใช่แบบเป็นก้อนมีหนี้อยู่เท่านี้หมื่นมีหนี้อยู่สามหมื่นมีหนี้อยู่สองหมื่นอ่ะกินข้าวเหรอประมาณเดือนละประมาณหมื่นหนึ่งห้าพันบาทใช้เงินเหรอใช้เงินประมาณวันละสองร้อยบาทใช้เงินประมาณวันละหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ไม่เอาครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอันนี้คือมันมันมันเป็นเงินแบบก้อนๆอ่ะมันลอยๆขึ้นมาน่ะมันไม่ชัดเจนนะครับเราต้องเขียนรายละเอียดให้แบบมันชัดเจนมากๆเลยนะครับรายรับรายจ่ายเนี่ยแบบหลักหน่วยเท่าไหร่ถ้ายิ่งมีเศษสตางค์ได้นี่คือยิ่งดีมากเลย จะจดเอาก็ได้ครับหรือว่าใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับแอปพลิเคชันสิ่งสำคัญคือให้ทำทุกวันให้ทำต่อเนื่องใช้เวลาแค่สามเดือนสามเดือนแรกกับคุณได้เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของคุณเองพอคุณได้เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของคุณเองเนี่ยเมื่ออย่างผมเนี่ยผมทำรายรับรายจ่ายขึ้นมาใช่ไหมครับทำเลยเป็นข้อๆเนี่ยแล้วผมก็จะรู้ว่าอ๋อมันจะมีค่าใช้จ่ายบางอันที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแต่คือเราใช้จ่ายไปตลอดเราก็สามารถลดทอนมันได้เราสามารถยืดหยุ่นได้ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยคืออันนี้ส่วนตัวของผมนะครับแต่ก็แล้วแต่บางคนนะครับใช้วิจารณญาณนะครับอันนี้ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของเราน่ะเราจะไปต่อเราจะวางแผนต่อนี่คือยากมาก มันเหมือนเรารอเงินจากสวรรค์น่ะมันเหมือนเรารอเงินจากจากเหมือนรอถูกหวยน่ะ แล้ววันวันหนึ่งคือคิดว่าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วคือเอามาใช้หนี้ให้หมด มันเป็นไปได้ไหมครับมันเพ้อฝันมากอันเนี้ย เนี่ยผมเคยคิดอย่างนี้แล้ววิธีคิดอย่างเงี้ยมันทำให้ผมน่ะล้มเหลวทางด้านการเงินมาตลอดชีวิตของผมเลยเพิ่งจะมาได้นะครับก็เริ่มจากทำรายรับรายจ่ายทำงบการเงินให้เห็นตัวเองซะก่อนเคยไหมครับบางครั้งได้รายได้มาผมไปปิดเคสมาได้อะ หมื่นสองหมื่นสุดท้ายเงินหมดหมดไปกับอะไรไม่รู้เรารู้แหละว่าเราได้ของซื้อของซื้อแบบอ c เซสซอรี่เยอะแยะเลยแต่เราไม่เคยมาดูว่าไอ้เงินที่เราใช้ไปเนี่ยแต่ละก้อนมันยิบย่อยอะไรบ้างมันใช้อะไรบ้างนั่นแหละอันนี้คือเราต้องทำซื้อน้ำซื้อกับข้าวกินขนมของหวานอันนี้ก็ต้องจดนิดๆหน่อยๆก็ต้องจดให้จดให้ละเอียดเลยสิ่งที่ยากที่สุดในการจดบันทึกรายรับรายจ่ายก็คือว่าอะไรรู้ไหมครับคือการสร้างนิสัยในการจดรายละเอียดการใช้เงินของเรานี่แหละขอเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์แรกก่อนทำให้ได้ก่อนหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยหลังจากที่คุณได้มานะครับ คุณก็จะทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ทำอดทนทำนะครับให้ถึงสามเดือนแล้วคุณจะรู้แบบทะลุปุโป่งเลยว่ารายรับรายจ่ายของคุณเป็นยังไงก่อนที่จะแบบจะเริ่มเก็บเงินก่อนที่แบบจะเริ่มออมเงินหรือว่าแก้ไขปัญหาหนี้สินน่ะแต่จริงๆก็คือว่ามันสามารถทำควบคู่กันไปได้แต่สำคัญก็คือว่ามันยังไม่ต้องทำอะไรเลยคุณยังไม่ต้องปรับการใช้เงินอะไรของคุณคุณยังไม่ต้องแบบไปลดค่าใช้จ่ายอะไรของคุณเลยอันดับแรกคือให้รู้ตัวเองก่อนอย่างที่บอกตอนแรกใช่ไหมครับว่ารายได้เนี่ยคือมันไม่มั่นคงแล้วพอรายได้มันมั่นคงเนี่ยแต่แต่ละครั้งเราได้มาไม่เท่ากันบางวันได้เงินมาบางวันก็ไม่ได้เงินมาแถมได้เงินมาแต่ละครั้งคือมันไม่เท่ากัน อันนี้คือคนขายของหรือว่าคนที่แบบทำงานฟรีแลนซ์เป็นเอเจนต์หรือไม่ก็ขายของออนไลน์หรือขายของตามตลาดนี่คือผมเข้าใจดีเพราะว่ามันต้องมาคอยลุ้นนะว่าเออแต่ละวันเนี่ยเราขายของได้เท่าไหร่อยากจะให้เริ่มอย่างนี้นะครับคืออย่างผมเนี่ยเริ่มเก็บเงินที่เป็นแบบทุกๆรายได้เข้ามาน่ะเราจะไม่ใช้เงินแล้วเหลือเงินถึงค่อยเก็บถ้าเป็นแบบนี้จะไม่มีทางเก็บได้เลย แล้วรอมีเงินเยอะก่อนค่อยเก็บแบบนี้ก็จะไม่มีทางเก็บได้เลยคือผมเป็นแบบนี้มาก่อนครับก็คือว่าก็รอให้มีเงินก้อนน่ะมาก่อนแล้วสุดท้ายก็คืออ่ะค่อยเก็บแล้วกัน เป็นไงครับคือมันก็เก็บไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้คือซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามมาแล้วหลายครั้งพยายามมาแล้วหลายปีทำไม่ได้มีวิธีการเดียวนะครับผม มันอาจจะรู้สึกว่ามันหักดิบเหมือนกันนะแต่ก็ต้องทำถ้าเราอยากมีเงินเก็บเงินออมนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากให้เริ่มจากเก็บเงินที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับยังไม่ต้องมาทำอะไรเลยมีรายรับเท่าไหร่ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทให้หักเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะดูน้อยนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็ลองที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูก่อนก็ได้ให้ทำอย่างเงี้ยหนึ่งเดือนให้ลองเก็บเนี่ยหักเก็บนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าแบบผมอยากแนะนำจริงๆนะคือให้เก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีรายได้นี่คือเก็บเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเลยที่เราสามารถที่แบบว่า อ่ะเป็นบัญชีเก็บแล้วเงินก้อนนี้คือเราจะยังไม่เอามาใช้แน่นอนครับเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่ได้ทำให้เรารวยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินออมเยอะมันไม่ได้ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอาไปทำอะไรได้เลย แต่สิ่งสำคัญในการออมเงินนะครับผมจะบอกเลยครับว่า มันไม่ใช่ที่จำนวนเงินมันคือนิสัยการออมเงินมันคือการสร้างกล้ามเนื้อตอนแรกๆมันจะรู้สึกยากตอนแรกๆมันรู้สึกอึดอัดแต่พอคุณทำไปเรื่อยๆนะครับคุณจะรู้สึกว่า สนุกกับมันคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขที่จะได้เก็บเงินทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามาเราตัดเก็บเราจะค่อยๆเห็นเงินเราเพิ่มหลักร้อยเป็นหลักพันจนไปถึงหลักหมื่นแต่มันต้องค่อยๆทำอันนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วผมก็เข้าใจเลยว่าคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้เลยหรือคนที่เคยพยายามเก็บเงินแล้วสุดท้ายมันล้มเหลวเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะผมก็เป็นมาก่อนมันต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับผมที่เราเก็บเงินไม่ได้เพราะว่าอะไรมันเกิดจากนิสัยที่เราไม่มีนิสัยที่ดีในการออมเงิน คือเราได้เงินมาเท่าไหร่เราใช้หมดได้เงินน้อยเราใช้หมดอย่างผมเนี่ยมีเงินน้อยผมใช้หมดมีเงินมากผมก็ใช้หมดไม่มีเงินเหลือเลยแล้วก็คาดหวังจากเทวดาฟ้าดินว่าขอให้มีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเอามาปิดหนี้ขอให้มีเงินสักก้อนสักก้อนหนึ่งแล้วเอามาเป็นเงินเก็บเงินออมสุดท้ายเราได้เก็บได้สักพักหนึ่งเราก็จะเอาเงินก้อนนั้นมาใช้เพราะว่าเราไม่ได้มีความสามารถหรือเราไม่ได้ฝึกในการที่จะเก็บเงินในการที่จะแบบรักษาเงินต่อให้เรามีเงินมากเงินน้อยนะครับเงินก็จะหมดอยู่ดีจริงๆอันเนี้ยผมเป็นอย่างนี้เลยอย่าลืมนะครับอย่างแรกก็คือทำรายรับรายจ่ายให้รู้ตัวเองก่อนนะครับอย่างที่สองก็คือว่าให้ตัดเก็บนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากแนะนำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างไม่มากเกินไปและมันก็ไม่น้อยเกินไป แล้วเวลาเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับผ่านไปเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ยเราจะมีกำลังใจนะครับสำหรับคนที่มีรายได้ไม่ประจำแต่คนที่มีรายได้ประจำนะครับก็เริ่มเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเรารู้แน่นอนแล้วครับว่าเดือนเดือนหนึ่งเราจะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่เราก็ตัดเก็บตัดเก็บอย่างนี้ครับผมให้เริ่มทำจากสองอย่างนี้ก่อนนะครับผมแต่มันจะมีบางคนที่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับรายจ่ายก็ยังเกินกว่ารายรับอยู่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับมาอธิบายให้ฟังเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือถ้ามันไม่มีทางจริงนะครับ เราก็ต้องหางานอะไรทำเพิ่ม ทำงานอะไรเพิ่มอะไรก็ตามที่เราถนัดเนี่ยความสามารถของเราหรือสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันสามารถทำออกมาให้เป็นเงินเป็นทองได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะครับใครก็ตามนะครับที่มีวิธีการเก็บเงินดีๆยังไงนะครับมาแบ่งปันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะครับเพราะว่ามันจะมีบางคนที่เขาต้องการ ข้อมูลแบบนี้อยู่มันมีบางคนที่เขาหาวิธีทางอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ